ได้ไข่กะ ยันน้องเพิ่น จะกินขนมพี่น้องเนาะ
โอ้
นี่แล้วก็มีกระเทียมน้ำกับน้ำมันพี่น้องเอ้ยน้ำมันมีมีไข่ก็ต้องมีน้ำมันเนาะ
โอ้ยลูก
กับกระเทียมน้ำพี่น้องเอ้ยมาให้ทั้ง
นี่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 กินขนมนี่กินขนมนี่
น้องเพิ่นได้
ทอดไข่เนาะ
ทอด ได้ทอดให้ทั้งลูกเพิ่นแหละเนาะ
โอ้
ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อสำหรับผู้ใหญ่ใจดีก็ได้ขอให้ร่ำให้รวยให้ดีมีแฮงให้โชคให้มาและให้ร่ำให้รวยไปมื้อหน้าให้ถูกเลขถูกเบอร์และให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อ
โดย
โดยเนาะ
ให้โชคให้มาร่ำรวยร่ำรวย
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กับสบายดีและกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนบ้านใกล้ชิดมิตรใกล้เคียงที่เคารพและหักแพงเบิดทุกคู่ทุกคนเบิดทุกหม่องทุกบอนพี่น้องเอ๋ยเนาะมื้อนี้ก็ยินดีเข้าสู่ซ่องของบ่าวคำไพบ่าวลาวคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะมื้อนี้ก็ทางบ่าวคำไพก็ได้รับภารกิจเนาะจาก อ้ายฮักขนาดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยที่อยู่ประเทศไทยเนาะ เพิ่นอยู่จังหวัดพิษณุโลกพี่น้องเอ๋ยเนาะคือว่าหาซื้อแบบข้าวต้มขนมแล้วก็แนวกินกับข้าวเนาะแนวกับข้าวเนี่ยพี่น้องเอ๋ยเป็นมีเป็นปลากระป๋องกระป๋องเนาะ ครอบครัวที่ทุกข์ยากพี่น้องเอ๋ยเพิ่นก็บ่ได้ บ่งสื่อมาเนาะก็เอา ที่เหมาะสมเพิ่นว่าที่ทางบ่าวกับไผก็ได้มาถ่ายคลิปทางครอบครัวนี่ก็ถือว่ายากพี่น้องเอ๋ยยากจนหลายเนาะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็มีลูกอยู่สามคนก็คือขาดเสาหลักขนาดพี่น้องเอ๋ยเนาะก็ หลาย เอฟ ซี ก็อาจสิฮู้ชื่อเพิ่นอยู่เนาะอาจสิเคยเห็นหน้าเห็นตาเพิ่นทางบ่าวกับไผก็ได้มาถ่ายทำครั้งหนึ่งพี่น้องเอ๋ยเนาะบัดนี้ก็สิได้ มา ถ่ายอีกครั้งที่สองเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเพื่อบ่เป็นการชักช้าก็สิได้ส่วนพี่ส่วนน้องเฮาเข้าไปหาทางน้องเพิ่นซะก่อนโอเคเนาะมาฮอดจอดถึงทางเฮือนของทางสาวติงเพิ่นเป็นที่
โดย
โดย
เรียบร้อยก็ก่อนอื่นก็สบายดีเด้อโดยสบายดีล่ะสีบายดีล่ะ
สบายด
สวัสดี
โอ้เป็นจะได้กินข้าวเช้าได้ล่ะมื้อนี้ฮะ
บอกอ้ายได้ไหม
กินแล้วบ่ข้าวฮะ
บอกไหม
ได้จังได้กินมื้อนี้ฮะ
บอกไหมกินกับหยัง
ปลาทูมื้อนี้เนาะบ่แม่นหอยเนาะมื้อนี้ เออปลาทูได้มาจากทางไหนล่ะ ซื้อเอา โอ้พี่น้องเอ๋ยเนาะ
มาพบหน้าพบตาเนาะมื้อนี้เนาะ
โดยการนั้นนี่บ่บ่เจ้านอนน่ะ
โดยแม่
อืมบ่หนาวบ่โทบ่เนี่ย
หนาวคือกันนั่นแหละ
คือเฮือนได้ซะบ่บ่บ่ได้นอนคือบ่เข้านอนเฮือน
อืม
เฮือนมันหลายคน
โอ
โอ
ก็เลยนอนอยู่พี
้มันห้ลายคน
บ่บ่แม่นเฮือนทางเจ้าบ่
บ่แม่นเพื่อนเจ้าบ่
บ่
โอ้
เฮือน
เพื่อนพี่เพื่อนน้องเนาะ
พ่อเฮือนแม่นี่แหละ
โอ้
โดยโดย
บ่แม่นเพื่อนของเพิ่นเองเพื่อนเพิ่นเองก็อยู่นี่
ก็
พี่น้องเอ๋ยเนาะ
พี่น้องเนาะ
เพิ่นก็คือ
อืม บ่บ่บ่ย้านบ่อันน่ะนอนอยู่นี่
มันเฮาเคยแล้วก็บ่ย้านดอกบ่ย้าน
อื
มันบ่
ม
ไปนอนแหละมันจะติลูก
มีอิหยังคาหยังเลยเนาะบางไผเนาะ
โดย
ย้านได้แบบนี้
เบิ่ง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 
แม่น
เพราะว่า
ลมหนาวสิยังเต็กมื้อนี้แห้งลมแห้งเนาะ
โดย
โดยแม่น
ลมแห้งมื้อนี้หาพี่น้องเอ้ย ทางเฮาก็ได้มา ครั้งนี้ก็ก็คือว่าสิเอา แนวกินแนวกับข้าวแหละกับขนมแน่เนาะ บ่ใต้มา
โดยมีหยังแหน่เนาะว่ากับไผ
มาให้ทางครอบครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็คือเมื่อก่อนก็ได้ถ่ายทำคลิปไปก็ทางเพิ่นก็เป็นแม่ห้างเนาะ
โดยแม่
อืม
ไปห้างกับหมายอยู่นำกันพี่น้องเอ้ยคือว่าผัวตายบ่
โดย
โดยแม่
โอ
โอ้ก็ถือว่าเพิ่นก็
้
ทุกข์ยากลำบากกันนะพี่น้องเอ้ยจัก บ่มีผู้หาอยู่หากินเนาะเพราะว่าขาดเสาหลักทางครอบครัว
โดย
โดย
ลูกกับบัดยังน้อยแน่คันว่าจะไปหาเงินหาค้ำกะ เป็นห่วงลูกห่วงเต้าเนี่ยพี่น้องเอ้ย
โดย
ทางนี้ก็ได้ทางบ่าวกับไพ่ก็ได้เงินจากอ้ายฮักกันแหละ ได้ซื้อเครื่อง เป็นของจากของกินเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะก็เพิ่นก็บ่
เรียก เบิ่งก่อนลูก
โดย
ได้อัน
เบิ่งแม่ผู้เบิ่งอ้าย
อันบงมาหรอกว่าไปซอยครอบครัวนั้นครอบครัวนี้ก็มีแต่เพิ่นว่าเอาที่ทาง
บ๊ายบาย
น้องเพิ่นนี่
บ๊ายบาย
ไปถ่ายมาแล้วก็เห็นหม่องใดที่เหมาะสมให้
ก็ให้บ่
จังให้เพิ่นว่าเนาะก็สิ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
โดย
ก็ก็คิดเห็นหลายบอนอยู่พี่น้องเอ้ยก็เฮาก็สิซอยไป บอนละเล็กบอนละน้อยจนกว่าสิเบิดเงินทางอ้ายฮักเพิ่นส่งมาให้เนาะเฮาก็อยากขอขอบบุญขอบคุณทางอ้ายฮักเพิ่นที่
โดย
ใจบุญสุนทานเนาะอยาก
โดย
ช่วยเหลือนั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็
โดย
ขอขอบอกขอบใจหลายๆทางอ้ายฮักเพิ่นขอให้เพิ่นจงมีแต่สุขภาพเข้มแข็งเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีคิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองเนาะ
ร่ำรวยร่ำรวยอะไร
อ่ะก็ซั่นอ่ะว่ากับไผมอบเลยเนาะ
ทาง ทางเฮาก็สิได้เอาเครื่องให้ทาง
อยู่ดีๆลูกอยู่ดีๆ
น้องเพิ่นกับลูกๆก่อนเนาะเพราะว่าลูกเพิ่นก็คือสิอยากกินขนม
โดย <laughs> โดย
เอาบ่ล่ะขนมเอาบ่
อยากกินขนมแล้ว
เอาเอา
ไข่ไข่ก็เอาบ่ไข่นี่ฮะหรือเอาแต่ขนมบ่
บอกเอา
โอ้เอายับเข้ามาใกล้ๆเอาขนมให้นี่
ครับ อ่านเป็นเอาขนม
เอาแต่ขนมบ่คือเอาไข่
อืม แก้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะมันก็จะแก้ยากแน่นอนนึงเพราะว่า
หลานกันเด้อมาลูกมามา
พุ่นพุ่น
เอามัดมาก็ย่ำเที่ยเนาะ
อย่าเพิ่งก่อน
แม่นยามมาเยียนำทางพี่น้องเอ้ย
ให้อ่านเพิ่นแกะก่อน
โดย
เพราะว่า ทางก็ยากแน่คือคือคักแน่ทางก็ดี อยากว่าละอยากบ่ นี่ได้แล้วบาทนี่
เอ
อืมพี่น้องเอ้ยก็มีอยู่
อืม มีหยังแน่เนาะ
มีไข่มีไข่ไก่พี่น้องเอ้ยนี่
หนึ่งกระแตะเนาะ
ถูกยาเด้อถูกยางามๆ
แมน หนึ่งกระเตะ ว่าจะได้ล่ะขอบใจบ่
ขอบใจเด้อ
โอ
ให้ร่ำรว้ยเด้อ
โดยโดยพี่น้องเอ้ย
มันดีมีแฮงขอบมกขอบใจ
ไข่มีไข่เนาะ
โดย
หลายๆเดี๋ยวนี่นี่เดี๋ยวได้อ้ายเพิ่นสิเอาขนมให้
แล้วก็มี ขนมบัดนี้พี่น้องเอ้ยขนมกับ มีอะไรพี่น้องพอให้มาให้ทั้งน้องน้อยเฮา ได้กินเนาะ คันว่าสิเอาแต่ไข่กะ
ถูกยา
ยันน้องเพิ่นจะกินขนมพี่น้องเนาะ
โดย
นี่แล้วก็มีกระเทียมน้ำกับน้ำมันพี่น้องเอ้ยน้ำมันมีมีไข่ก็ต้องมีน้ำมันเนาะ
โอ้ยลูก
โดย
กับกระเทียมน้ำพี่น้องเอ้ยมาให้ทั้ง
นี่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 กินขนมนี่กินขนมนี่
น้องเพิ่นได้
ทอดไข่เนาะ
ทอด ได้ทอดให้ทั้งลูกเพิ่นแหละเนาะ
โดย
เพราะว่า บ่มีเวลาเวลา ไป
แน่นอน
หาอยากหากินนั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็ทางเฮาก็ได้ได้มอบให้ทางน้องเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
กินเลยล่ะกินเลยแกกินเลย
โดย
มามามาสิแกะให้มามา
โดย
เออให้ร่ำให้รวยเด้อ
โดย
ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อสำหรับผู้ใหญ่ใจดีก็ได้ขอให้ร่ำให้รวยให้ดีมีแฮงให้โชคให้มาและให้ร่ำให้รวยไปมื้อหน้าให้ถูกเลขถูกเบอร์และให้อยู่ดี
โดย
ว้า
มีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อ
เรียด อยากได้หลาย
โดยเนาะ
ให้โชคให้มาร่ำรวย
แม่
พ่อแม่
ร่ำรวย
จะเบิ่ง
พี่น้องเอ้ยกะ ทางเฮากะ อยากขอขอบใจทางเพื่อนตืมที่เนาะ
พ่อเบิ่ง
โดย
ที่
เรียดนี่
หนูมาแม่มาสิแกะให้มา
เป็นสะพานบุญในครั้งนี้พี่น้องเอ้ย
มันได้สองอันโอ้ย
ได้มาฮอดเรียบร้อยได้ สำเร็จไปอีกครอบครัวหนึงตัวนี้ก็ดี
สองอัน แม่แม่ตัวนี้แม่
คือทางน้องนี่ บ่ได้เฮ็ดงานบ่ได้มีเวียกหยังเนาะ
บ่บ่ได้
เพราะว่าหนึ่งมากะคันสิไปเฮ็ดเวียกบัดยากลูก
โดยแม่ไปไสบ่ได้แล้วพาลูกน้อย
อืม
แม่ใจมัน
โดยโดย
ก็สิลำบากแน่เนาะบ่าวคำไผเนาะ
แมน ลำบากหลายพี่น้องเอ้ย
โดย
อืมการอยู่การกินก็
แมนหนึ่งมาก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
ยาก โดยเพราะว่าเลี้ยงเดี่ยวก็ลูกคนเดียวก็สิไคอยู่เนาะอันนี้มันสาม
แมนอันนี้บัดสามคนสามคนบัดพอดีกำลังกินแต่ว่าอะไรกะ
โดย
โดยแม่
จักสิกินนุ่มจักสิกินอย่างไรเนี่ยเนาะแต่ละมื้อนี่ เอายังสิลูกกินแต่ละมื้อนี่
ก็หาไปแหน่ปูปลานี่แหละ
โอ้ ปูปลาหน้าน้ำคันว่าบ่มีแท้กะ
หากุ้งหาซิว
ตำแจ่วตำหยังได้เนาะกิน
โดย
คือทางลูกก็ยังกินนม
คนเรื่อง
เบิดทุกคนบ่
บ่ผู้นี้
ยังยังคนเดียวนี้
อันนี้หั้นบ่ได้กินแล้ว
เพิ่นหย่าแล้วเนาะ
เพิ่นใหญ่แล้วเด้ห้าปีปลายแล้ว
อืม โดยโดย
ห้าปีปลายหากแต่ว่าโตยังน้อยเนาะ
โดย
ผู้ผู้ผู้นั้นน่ะ
แม่
เป็นยังเป็นเป็นจังได๋แซ่บ
จักปีแล้ว
แปดปีปลาย
บ่ล่ะแซ่บบ่
อืมแปดปีห้าปีผู้นี้
ฮะ แซ่บบ่โอ
ผู้นี้ปี
ผู้นี้ส้องปีบ่
ยัง
ยังปีปลาย
สองปี
หากะปียังยังบ่ได้เดือนซ้ำหากะปีหว่างวันที่หก
โอ้
เข้าโรงเรียนนะบ่ผู้อันนั้นฮะ
ปีนี้เข้าแล้ว
โอ้ผู้น้อยนี่เด้ผู้
ยังยัง
ยังบ่ทันเข้าเข้าห้องได้ล่ะเจ้าน่ะ
บอกอ้ายไหม
อันหนึ่ง
ปหนึ่งโอ้เข้ามาจากปีใดหากับเข้าปีนี้บ่
หากะเข้าปีนี้
โอ้ หากับเข้าปีนี้เขียนชื่อเจ้าของเป็นแล้วล่ะ
ยัง
ยัง
ยังบ่ทันได้เป็นพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
หกไปเข้าเรียนไกลบ่นี่ฮะ
พูดแล้วต้นบ้านพู้น
ย่างไป
ยัง
น้องเอ้ยเข้าเรียนกับไกลเติบย่างไปอีกเนาะผู้
เออ
ผู้นี้ได้ปีได้จะเข้านี่
บอกอ้ายไหม
มีนา
ปิด
ที่
ปีหน้า
<laughs>
อยากเข้าอยู่บ่
คำ
อยากเข้าอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะทางน้องเพิ่นก็จะเข้าอยู่
เออ
ให้ใหญ่ก่อนเนาะหล่าจึงไปเนาะ
โดย
บ่มีโรงเรียนอ่าโรงเรียนอ่าอนุบาลบ่
เวีย เฮง
อยู่
ผู้เวียเฮงก็เต็กเลย
มีแต่ว่ายังบ่ทันให้ไปมันไกลค่ะ
อ
มันย้านรถย้านื
ม
เพราะว่ามันก็ยากมัน
รางเด้
เพราะว่า
ไกลเนาะ
โดยแม่
มัน
เฮงก็เต็ก
ทางออกอะมันเป็นติดกับทางทางดำเนาะ
แม่
ทางเลขที่สิบสามใต้เนี่ยพี่น้องเอ้ยย่าน
ก็คือ
รถล้านย่านล่างเนาะหนึ่งมากันเพราะว่าทางลูกเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ใหญ่
อืม
และบัดนี้ต่อไปนี่น้องสิวางแผนได้กับชีวิตบัด
<laughs> ยังบ่รู้จักสิวางแผนแนวใด
มีแต่ว่ารอให้ลูกใหญ่ก่อนบ่
โดยแม่
รอให้ลูกใหญ่ก็
ลูกใหญ่ไปหาเงินหาคำอยู่ฝั่งไทยพู้นแหละ
โดย เพราะว่าอยู่บ้านเฮาก็มันคือว่าเนาะ
แม่นอยู่บ้านเรามันก็พอแต่ส่ำนี้
บ่ แม่นเพราะว่างานมันบ่ค่อยมีหลายพี่น้องเอ้ย
โดยแม่
บางเทื่อก็สมมุติว่าไปตัดอ้อยก็ บัดพอไปตัดก็ได้แต่เป็นบางยามเนาะ
โดยแม่น
คือว่าบัดเพิ่นตัดเบิดแล้วก็บ่มีแนวเฮ็ดน่ะนะ มันก็สิยากแน่ คืออันนั่นเฮือนนี่แบบนี้นี่ นอนกันเบิดทั้งลูกทั้งอันแม่ได้บ่นี่ฮะ
ข้อยบางมื้อก็คันมันหนาวจั่งซี้ข้อยก็ให้ไปนอนนำน้าสาวอยู่เทิงเรือน
คือว่าจังได โอ
ข้อยก็นอนกับผู้น้อย
้
อ๋อ
คันอากาศบ่หนาวก็นอนนำกัน
บัดยามอันฟ้าลมฝนตกกะจังได๋ซะนี่ฮะ
มันก็บ่ได้รั่วใด คันรั่วก็ขังเด็กน้อยแหละ มันสาดเด็กน้อย
พี่น้องเอ้ยผู้
ยามฝนเจ้าก็นอนอยู่นี่บ่
โดย
ยามฝนก็สินอนอยู่นี่บัดนั้นลมแฮงฝนฟ้ามาสิบ่เปียกบ่นี่
เอออันตรายเด้อยู่ใกล้ต้นไม้ใหญ่ซ้ำเนาะ
แม่นหนึ่งมาก็ใกล้ต้นไม้สองมาบัดหลังบ่ใหญ่นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเอาผ้าเอาหยังขังอ้อมไว้อยู่ทางเฮือนของน้องเพิ่นกะแต่หลังจากที่อันผัวของน้องได้ตายไปกะบ่ได้คิดอยากอันมีลูกมีผัวใหม่บ่หรือว่าจังใดหรือว่ายังบ่ได้พร้อม
เออ
ก็บ่แม่นว่าบ่อยากมีก็มันบ่มีนี่แหละไผสิมาเลี้ยงลูกช่วยเราลูกหลาย
โอ้
อ๋อเพราะ
คน
หนึ่งมาก็ยังบ่พร้อมเนาะยังบ่พร้อมแหละพี่น้องเอ้ยว่าแล้วก็ย่านคันว่าอยากเปิดใจหาคนหักหาคนหยังบัดย่านเพิ่นรับ
ว่า บ่ได้เนาะ
ในสถานะเฮาเนาะเพราะว่าหนึ่งมา
แม่นเราลูกหลาย
เพราะ
เฮาก็เ
เดะ
ว่าลูกก็หลายเนาะ
ป็น
ภาระเราหลาย
เป็นอันไม่ห้างไม่หมายแล้วก็มีลูกหลายแล้วก็มีภาระหลายอย่างย่านเพิ่น
โดย
รับเฮาบ่ได้เนาะ
ตกเด้อลูกมามา
โดยแม่น
ทางน้องเพิ่นก็ยังบ่ได้
มามาบักหล่ามา
จะเปิดใจพี่น้องเอ้ยก็มีแต่รอให้ลูกใหญ่ก่อนเดี๋ยวจึงค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะตัวนั้นเนาะ
โดย อืม
คือแบบว่าคำมันลมแห้งนี่มันสิบอนปิวไว้บ่อนพวกผ้าพวกหยัง
มันก็ปลิวกันมัดไว้หั้นแหละ
ถ้าฝนตกยาม
เอาตะปู
เออ
ลมแรงเนาะมันสิเปียกเบิดเนาะบางไผเนาะ
ตอกไว้เดะ
โดยโดย
เพราะว่าลมมันสาดมา
สามอัน
แม่น
เปียก
สามอันซ้ายสอง
เออผ้าอันนั้นผ้ายางมันก็ขาดเบิดเลยเดะ
แม่น
มันจะน่าน่าโอเคมังโลเลย
โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยก็ถือว่า
กินได้ไปกินเอาไว้กินมื้อใหม่แหน่
ได้มอบข้าวต้มขนมให้ทางน้องเพิ่นกับลูกไปแล้วพี่น้องเลยก็ถือว่าได้สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยเนาะทางเฮาก็ได้ถามเรื่องราวของเพิ่นของน้องเพิ่นนี่แหละก็ถือว่าฮู้เรื่องฮู้ราวได้เติบอยู่ทางเฮาก็สิบ่อยากรบกวนทางน้องเพิ่นกับลูกๆเพิ่นแหละพี่น้องเลยเนาะ
โดย
สำหรับคลิปนี้ก็ทางเฮาก็สิได้ขอตัวอำลากลับเมื่อทางพุ่นแหละทางบ้านพุ่นแหละเนาะว่าใต้
โดยเพราะว่าเราก็ยัง
เพราะว่ามื้อนี้มันก็ มีเวียกไปต่ออีกพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เฮาสิขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ
โดย
โอ้ยสบายดีสบายดีล่ะ
โดยสบายดีล่ะ ล่ะสบายดีไหม
สบายดี
บ๊ายบายไว้ล่ะบ๊ายบาย
โดยสบายดีผู้ไหน
บ๊ายบาย
สบายดี
สบายดีแซ่บบ่แซ่บบ่ขนมฮะแซ่บบ่
โดยพี่น้องเอ๋ยเนาะ อันนี้ก็คือเฮือนซ่านของทางน้องเพิ่นพี่น้องน้องเอ๋ยน้องติ่งไงเนาะเวลาเพิ่นนอนกันนอนอยู่นี่พี่น้องเอ๋ย นะเฮือนเพิ่นก็น้อยบ่ใหญ่เอาอันผ้าตางอ้อมมาอยู่ผ้าตางก็ขาดเลยละพี่น้องเอ้ยลมพัดแฮงเนาะ ก็จักสิว่าเฮือนหรือว่าจังใดก็ยังบ่นั่นแต่ว่าเพิ่นว่าเฮือนเพิ่นอยู่เพิ่นนอนอยู่นี่พี่น้องเอ้ย หลังน้อยบ่ใหญ่ก็สิประมาณนี้แหละนี่ ทางบ่าวกับไผก็เก็บภาพให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะ เอฟ ซี เฮาเบิ่งหลายๆคนพี่น้องเอ้ยนี่คือเรื่องจริงบ่แม่นว่าการ แต่งหรือว่าการ เฮ็ดคอนเทนต์พี่น้องเอ้ยนี่แม่นเรื่องจริง เนาะถ้าว่ามี เอฟ ซี ท่านใด ใจบุญสุนทานนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็อยากขอวิงวอนซอยทาง ครอบครัวของน้องติงเพิ่นแน่เนาะเพิ่นก็เป็นแม่ม่ายเลี้ยงลูก คนเดียวพี่น้องเอ้ยเพราะว่าผัวเพิ่นก็ตายเนาะก็บ่มีบ่อนอยู่เพื่อนเพิ่นก็ฝนตกมากก็หัว พระเปียกพี่น้องเอ้ยเนาะก็ คันว่าผู้รักผู้ใหญ่ผู้ใดใจบุญสนทานอยากซอยเรือทางครอบครัวของน้องเพิ่นก็ ทางเฮาก็สิได้เป็นสะพานบุญให้ทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาเบิดทุกคู่ทุกคนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ มาฮอดนี่ก็บ่าวกับไผก็บ่มีหยังพี่น้องก็มีอยากขอขอบบุญขอบคุณ นำพี่นำน้องนำพ่อนำแม่นำ เอฟ ซี หลายๆท่านเนาะที่ติดตาม รับชมคลิปและก็เป็นกำลังใจให้ทางบ่าวคำไพตั้งแต่ต้นตลอดมาพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้กับบ่าวคำไพก็จะได้ขอตัวอำลาพาจาก กลับเมือเฮือนเมือซานหรือว่าไปทำภารกิจอีกต่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็สำหรับคลิปนี้บ่าวคำไพขอกล่าวคำว่าสบายดีและก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย